迎接每个汹涌澎湃。
อ๋ออ๋อแล้วก็พี่ใหญ่ลิว
หืม
เขาเขาชอบท่านนะชอบท่านมาตลอดเลย
เอ่อ
งั้น เรื่องมันออกนอกเส้นทางไปแล้วพวกเราจะกลับไปเส้นเรื่องหลักได้ยังไงน่ะ เงียบคุณระบบ คุณระบบ อ๋อคุณระบบ ฮะคุณระบบคุณระบบตอบฉันสิคุณระบบเดี๋ยว
เมียวเมียวจะพูดอะไรนะ
พี่หญิงโม่ พี่หญิงโม่ ยังดีที่ท่านไม่เป็นอะไร
<laughs> ข้าไม่เป็นไรเกิดอะไรขึ้น
พี่หญิงโม่ จือชี พี่ใหญ่ลิว พวกท่านต้องเชื่อในสิ่งที่ข้าจะบอกต่อไปนี้นะ
อืม
พี่หญิงโม่จือชีไม่ได้ตั้งใจจะหลอกท่านแน่นอนท่านจะต้องเชื่อเขานะ
เออ
แล้วก็ข้าด้วยข้าเป็นพี่น้องที่ดีของท่านจริงๆข้าไม่ทำร้ายท่านหรอก เออ อ๋ออ๋อแล้วก็พี่ใหญ่ลิวเขาเขาชอบท่านนะชอบท่านมาตลอดเลย
เอ่อ
พูดอะไรของเจ้า
เออ
เออคุณหนูหลิน
คือ ข้า ข้าไม่ได้พูดมั่วนะข้ามองออกชัดเจน พวกเราทุกคน ต่างจริงใจต่อกันและกัน ดังนั้นต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็อย่าสงสัยกันและกันแล้วแยกทางกันตกลงไหม
ตกลงตกลง เป็นอะไรไปเกิดอะไรขึ้นกันแน่
อย่าบอกนะว่าฝันร้ายกลางวันแสกๆพูดอะไรเหลวไหลไปได้
คุณหนูหลินคงจะเหนื่อยมากแล้ว ข้าว่านี่ก็ดึกมากแล้วนะเรารีบหาสักที่ตั้งค่ายพักผ่อนกันเถอะ นี่คือนกทองคำสื่อสารจากหอดูดาวหลวง
พี่หญิง มู่
ข้าจะไปที่เมืองเซิ่งจริงสักครั้ง
เมืองเซิ่งจริงเหรอ
หอดวงดาวหลวงมีคนแซ่เจ้า เรียกตัวด้วยป้ายหยกของสกุลมู่
เมืองหลวง เนื้อเรื่องกลับเข้าเส้นหลักแล้วนี่ก็คือการแก้ไขข้อผิดพลาดและปรับเข้าเส้นหลักที่ระบบพูดถึงงั้นเหรอที่ดินแดนนอกภูเขาไม่ได้มีบันทึกอะไรเหลืออยู่เลยที่แท้เป็นเพราะว่าที่นั่นคือโลกภายนอกหนังสือและไม่มีใครก้าวข้ามขอบโลกได้ ตอนนี้ก็ดีแล้วเนื้อเรื่องกลับเข้าที่เข้าทางแล้ว แต่นี่มัน มันหมายความว่าทุกคนล้วนต้องมุ่งหน้าไปสู่จุดจบของแต่ละคนงั้นเหรอ?